สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับนอนในเรียนอาลาดอยู่พ่อใหญ่โจกับสุภัตตามามามาสิพามาเบิ่งรถ
ไปไปไปเบิ้ง
มาเบิ่งรถ
ไปเบิ่งรถ
เถื่อคันน่ะเจ้าบ่ผ่านอืมเจ้าจะชะล่าใจได้เจ้าบ่มีรถใส่ได้สั่นเพราะว่ารถคันอันปิกอัพเพิ่นเพิ่นสิให้เฒ่าแม่ เออพี่น้องถามมาหลายได้สุภัตตาแล้วรถปิกอัพเอาไปไว้ไหนก็เลยว่ารถปิกอัพเพิ่นสิไปให้แม่เพิ่น
พ่อเราขอไปเกี่ยวเขาเอ้ยไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
เออพ่อเราขอรถคันนั้นน่ะผู้เฒ่าเสียไปใส่เพิ่นก็เลยบ่มีรถใส่
คันนั้นบ่ผ่านนะเอามือสองนี่เนาะ
แม่นเถื่อคันนั้นบ่ผ่านมาเอามือสองตอนนี้อยู่เต้นรถแปดเจ็ดบุเลิศคาเซ็นเตอร์นะครับเต้นเซียวจานหลอยนี่ล่ะพี่น้องนะครับอยู่บ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่พี่น้องเห็นรถเต่าสองคันสิจื้อได้เพราะอาจารย์หลอยมาถ่ายคลิปดู ให้สุภัตตามาเบิ่งเพิ่นอยากได้คันใด ให้เบิ่งไว้เถื่อคันนั้นบ่ผ่าน เอามันกัดรถเมื่อมันแหลกคือว่าล่ะเนาะคันบ่ผ่านก็มาเอามือสองนี่เอาพอได้ใส่ พอได้ใส่ได้สอย ให้เลือกเบิ่งเอาบาดนี้มาคันใดบ่มามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเฮา เออ ให้เจ้าเลือกเบิ่งสากอน อีฟอร์ดสีขาวคืองามแต่สุภัตตา
ปอดงาม
เนาะ เป็นตาบ่ค่าขี้ตมไหม
งามอยู่แต่ว่ามัน
มันกองยองดีไหม
อะไรยาก
เต้ วางสั่นติ นั่นดิ โตโยต้านิสสันนี่หยังหมดนั่น
เว้าเลี้ยงกับมักพุ่นล่ะซุมโตโยต้าพุ่นล่ะ
เออนี่เด้โตโยต้าอยู่หน้าเจ้านี่ นี่นิสสันนี่ ราคาแสนต้นๆเนี่ยส่งงวดเดือนละสองสามพันมันถึงจะไม่ยากตัวเองซะเด้ สมมุติว่าเฮา บ่ได้ขั้นนั้นขั้นนั้นเขาเจ้าบ่ได้จัดให้บ่ผ่านเออขั้นนี้ก็ส่งคือไปโอ้จับปรับแม่นปรับเลยว่ะ ไม่บ่เอี่ยมบ่ อันนี้รุ่นใดนี่ฮะ โตโยต้าหยังตัวนี้เนาะ โตโยต้าอะไรนี่ทำไมสวยจัง โตโยต้าหยังยี่ห้อหยังนั่นอ่านมาดูภาษาอังกฤษ <laughs> โตโยต้าไฮบริดบ่ แม่นบ่ไฮบริดบ่ อันนี้ฮอนด้าตัวนี้
โอ้ยหน้ารถคือสวยแต่ว่า
ฮอนด้าตัวนี้นี่บ่ถึงแสน
หน้ารถสวยสวย
บ่ฮอดแสนได้สุภัตตาคันไหนก็เคยถามเราอยู่
บอก
เออบ่ฮอดแสนนี่นี่ซื้อสดก็ได้ตัว
เอาก็สิกัน
<laughs> ฮะ เอาอีหลีบ่ฮอดแสนได้คันนี่ แม่นบ่วะ
ฟ้าทะเบียนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ แม่นบ่น้องกิ๊กคันนี้ไม่ถึงแสนใช่ไหม ฮอนด้าคันนี้พี่จำได้อยู่ เพราะว่าอาจารย์เอบอกอยู่ว่าคันนี้ประมาณเก้าเก้าเก้าหมื่นกว่า เนี่ย
แต่ว่าใจมักสีขาว
ข่อยก็อยากได้คันนี้แหละครับแม่นข่อยมีเงินข่อยเอาจังสี่คือกันรถครอบครัวนี่
โต๊ะเบิ่งข้างใน
เออเอ็กคอร์ดเนี่ย นั่นเห็นบ่ น้องกิ๊กบอกว่าไม่ถึงแสน
เก้าหมื่นแปดไหม
เก้าหมื่นแปดเนาะ เนี่ยพี่ว่าพี่จำได้อยู่คันนี้เนี่ย เก้าหมื่นแปด เออแต่ขนาดมันเจ็ดหมื่นแปดมันเป็นซาฟิโล
ถ้าแอคคอร์ดก็เลยสวยแต่คันใหญ่
อืม มีแต่คันเนี่ยแต่ว่าคันในสุภัตตาว่าอันอิหยังก็หน้าจอมันกว้างว่าติ
ๆแล้วสะอาดด้วย
ไปเปิดเบิ่งดู เก้าหมื่นเก้าหมื่นอู้ไล่ใหม่ตัวสุภัตตา
งามแต่ไล่ใหม่
นี่เห็นบ่ไฟเปิดออกติดพร้อมนี่ไฟประตูป๊าดพุ่นน่ะ
มันเป็นรถหรูไง
โอ้รถหรูเนาะ ดึกแม่สุภัตตา ส่งงวดเดือนละ สองพัน ไปซะมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอ้กว้างดีได้ล่ะ
หาเงินใส่ละบัดนี้
เอาก็ว่างดาวเพิ่นจัก สองสาม หมื่นเนี่ย ก็ส่งงวดไป สองสาม พันนี่ก็ได้ตัว
เก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด
แถมเป็นตา
แถมแว่นตาอันหนึ่ง เอามันกว้างดีไหมมันใหญ่ดีไหม
กว้างนะนารถงามนี่ว่ะ
อ่า
สวยดี
อ่า
จะงาม
อิหยังก่อนรุ่นมันอิหยังก็ว่าหันว่าว่าซีวิกติ แอคคอร์ด บ่อิหยังก่อน หน้ามันกว้าง กระจกมันกว้างมันใหญ่ดี Honda Accord ปีใดบุล่ะอาจารย์นี่เรา นั่น นั่น
สวยยังวะ
นี่เห็นบ่เกียร์กับเกียร์ออโต้ เป็นไล่ไม้พร้อมมองนี่ หน้าจอบ่กว้างเลย แอร์เย็น ลองขี่เบิ่งบ่ล่ะ
เอาขับได้ติ
ได้ก็ขับไปด้วยแล้วเนาะ
เอามีกุญแจติ
มี ลองบ่ น้องกิ๊กขอกุญแจหน่อย สุ สุภัตตาเธอลองดูสิเผื่อเธอชอบเผื่อคันนั้นไม่ผ่านเธอก็มาเอา ราคาเก้าหมื่นบ่ถึงแสนนี่
อันนี้ดิ
โอ้คันนี้บ่ได้คันนี้เป็นล้านคันนี้ ฮาร์เลย์คันนี้ ออกมาเป็นล้านเลยแต่เราสิขายอยู่วังสี่ห้าแสนนี่แหละเราวะ <laughs> คันบ่ได้ซื้อสิขายอยู่ห้าแสนแล้วว่ารถคันนี้ ฮาร์เลย์เครื่องพันสอง ซื้อมา ดาวดาวมาผ่อนมาเบิดเป็นล้านหมดเลยนี่
เพียงก็รถใหญ่
แม่น แต่ว่าห้าแสนเราสิขายอยู่คันได้สดราคาสดห้าแสนขายอยู่คันนี่ เครื่องพันสองฮาร์เลย์
เสียเอารถเก๋งซะ
นั่นล่ะ
อันนี้ก็ตากฝนคือเก่าตากลมคือเก่าเลย
นี่อยากได้ตัวนี้ไหมไปเที่ยวประเทศลาวจะขี่รุ่นนี้ไหม
ใช่
เพราะมันสูงดี รถมันแห้งเนี่ยอยากได้รุ่นนี้ สละจานนี้ข่อย โอ้คุยกับพ่อใหญ่โจอยู่บนอยู่ นางเอกเก๋เพิ่นว่าให้เบิ่งคันนี้ให้ขับล่องเบิ่งแน่เทื่อคันนั้นบ่ได้สิเอาคันนี้พะนะ เก้าหมื่นแปดแม่นบ่ เออ เออเก้าหมื่นแปด
ยังไม่ได้ถือแก
เอาก็มาเบิ่งตีนี่คันบักใหญ่นึงเนี่ย มาเบิ่งแม่น
ยกเลิกขั้นคุณเอาขั้นนี้
ผมก็ยังว่าให้ซื้อสดรถ คันแม่นผ่อนก็เดือนละ สามพัน สองพันแปด นี่นี่ผมอยากได้คันขาวนี่เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังไดเนี่ย ข่อยอยากได้นี่เฮ็ดจังไดนี่
บอกขั้นขั้นไหนเก้าหมื่น
ให้ นี่เก้าหมื่น
ฮอนด้า
แอคคอร์ดแอคคอร์ด
ฟอร์คอร์ด
จ้า เก้าหมื่นกว่า
ขั้นนี้เท่าไหร่
คันนี้แสนกว่า
แสนเจ็ดแปด
เอาบ่ลื่นกันได้ล่ะ
เอาไฟ
ไม่ได้เหรอ
เอาไฟคือติด ไฟคือข้าง
เปิดประตูเมื่อกี้
คนเปิดประตูเด้
อ๋อ
เปิดประตูปิดแล้วรถรถบุรีเปิด
เอา
ก็เจ้าหน้า
เนื่อยสุวัตตา
ข่อยอยากได้คันนี้ไหม
ช่วงเดือนละพันห้า
ข่อย
เรื่องรุ่นนี้ใส่ดี
เฮ็ดจังไดข่อยคืออยากได้แต่บัดนี้ข่อยอยากเอาไปขี่ไปลาวไหมไปเที่ยวประเทศลาวนี่คันนี้
ฮะ
เอาเที่ยวเขียนเรา
เอาเฮ็ดได้เจ้าก็ขับเนี่ยรถตัวเนาะ
ข่อยคืออยากได้แต่ซะเด้
ขี่ขั้นโจใช้ก็ได้
โอ้เอาแม่ห้าแสนขายสดคันนี้ยังวะ เอาเราเราผ่อนเบิดไปล้านบ่ได้ไอ้
แมน
อันนี้มัน
เครื่องพันสองเลยนั่น
เอาไป
ครับ ภาพบอได้เปิด
เอา
แสนเจ็ด
เอาโชว์โชว์ขายขาย
สุภัตตา
ขายของขายของ
คันขาวแสนเจ็ด อ้าวข่อยอยากได้
ขายของขายของ
คันข่อยบ่ค่างวดคันนั้นข่อยเอาแท้
อ่า
บอกซื่อๆซะ ข่อยค่างวดคันนั้นซื่อๆ เนี่ยรถงามๆนี่พี่น้องฟอร์ดฟอร์ดอีหยังบุแต่ว่างามๆ ขี่เมื่อ ขี่เมื่อยามพี่น้องทั้งเมืองลาวนะโอ้ย บ่ต้องย่านหลุม
งามงามพวกมันงาม
บ่ต้องย่านหลุมย่านหยังยากคันนี่
เปิดสรุปก็ได้
ฟอร์ดอีโคสปอร์ต
เออโอ้เปิดหลังคาเทิงนั่นติโอ้เปิดหลังคาเทิงได้พร้อมเลยพี่น้อง เอาแล้วสุภัตตามากแล้วบัดนี่
ราคาได้พ่อ
แม่น
ราคาได้พร้อมสีขาวแจ่มสดใส
โอ้ยข้างในแม่ ปาดข้างในไอ้เอ้ย
เบาะหนัง
จะมาเบิ่งข้างในพี่ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเลย
เว้ยพอยังโจกใส่ตะรถมือสอง
นี่แล้วข่อยก็อยากได้อยู่ได้บัตรนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ตะรถแรก
โอ้นี่เด้ มองมันเปิดหลังคา
เดี๋ยวเราไปกุญแจอยู่
รถเวียนรถเวียนรถ
ถ้าขับขับไปขึ้นจากรับอากาศบนยุไปยืนหัวโค้งหันรถ
แม่น ไปทะเลเนาะ
เออยืนขึ้นเลย
ปาดพี่น้องเอ้ยงามครับ
ภาษี
ข่อยคืออยากได้แท้วะ
ภาษีเต็มสองห้าหกเก้า
คันข่อยบ่ค่างวดคันนั้นข่อยเอาแล้วนี่
เพิ่มงวดรถยังไงจะไร
ฮะ
เพิ่มงวดรถยังไง
<laughs> เอาคันนั้นมาเปลี่ยนเอาได้บ่เนี่ย ฮะเอาคันนั้นมาเปลี่ยนเอาได้บ่ <laughs> เอาสี่ประตูข่อยมาเปลี่ยนเอาได้บ่เนี่ย ข่อยบ่อยากส่งงวดต่อแล้ว ตาเปิดทั้งหลังออกเห็นบ่เสร็จล่างสุดล่างหยังไปล่ำเธอได้สบายเลยนอนก็ได้ได้อหั่น
ได้แล้วเนาะ
นอนกับผู้บ่าวสองคนได้เลยได้เธอ <laughs> บ่เอาลงได้นี่ดึงหัวดึงอันนี้มันนี่
เอ็ดบัวลงแล้วเนาะ
มันสิมีมุมใดนี่
เที่ยรุ่นมันใส่ดี
ดึงลงไปเลย
รุ่นใส่
เอาไปเอามาจากได้ขั้นขาวละพี่น้องบัดนี่
มันถือสโลกสี
ถือสโลกสีว่าสั่นขั้นนี้ขั้นนี้เศร้าอยากเบิ่งเลยอยากเบิ่งขั้นนี้ล่ะพี่น้องบัดนี่เอาจัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลังลง
ลองมึงดูลองมึงดูบ่แม่นถือสโลกครับขั้นนี้แต่สุภัตตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ โอ้งามว่าสั่นท่านสบายใจว่างามคนหรือรถ คนหรือรถงามนี่ <laughs> เอาว่าสิจีบให้ <laughs> เออบ่ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ปาด
เบิ่งทางเด้ออย่าเบิ่งโทรศัพท์
เออเบิ่งทางเด้อเบิ่งทางเด้อ ปาดมาคือเท่าล่ะเอา ไปสุภัตตาคืออยู่ดอก เอาขั้นนี้ละ พูดอ่ะพี่น้องไปแล้วรวยๆแล้วพุ่น
คือรถพุ่นแหละ
จวดคนกับรถคือกันเนาะอาจารย์
เอาคนกับรถคือกัน
เออ
เพื่อน